สวัสดีครับวันนี้น้องโป๊ปจะมาเที่ยวอีกหาดหนึ่งนะครับเป็น หาดนางรำนะครับ หาดนางรำวิวสวยมากครับ อยู่ติดกับท่าเรือ เป็น ที่อยู่ของเรือรบจากกีนฤเบศรนะครับ ที่นี่ก็จะมี คนไทยมาเล่นเยอะเลยนะครับ หาดสวยงามมาก วันนี้น้องโป๊ปกำลังนั่งเล่นทรายอยู่กับแม่นะครับ น้องโป๊ปเล่นอะไรลูก
เรียนอยู่ครับ
เล่นไอติมเหรอ
ไอติม
โอ้ไอติมทำไอติมมันมีทำปลา
ปู
ทำปู ทำไมพังหมดเลยอะลูก
ไดโนเสาร์
น้องโป๊ปชอบที่นี่ไหมชอบหาดนางรำไหม
ใจใจใจ
ซ้ายใส่
ใจใจ
น้องโป๊ปชอบหาดนางรำไหมครับ
ครับ
ชอบครับ น้องเล่นกับมามีนะครับเดี๋ยววันนี้มามีพาเล่น ที่นี่สวยมากนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสปีดโบ๊ทเพื่อจะพา ขับ banana boat ให้คนเล่นนะครับ แล้วก็มีเรือคายัก พายเล่นด้วย สามารถพายไปที่เกาะฝั่งนู้นได้นะครับ สวยมากๆครับหาดนางรำก็จะอยู่ติดกับหาดนางรอง อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวมาวันนี้แม่ใหม่จะพาน้องโป๊ปไปเล่นน้ำนะครับ หาดสวยมากๆน้องโป๊ปชอบเล่นน้ำทะเลมากนะครับ น้องโป๊ปอย่าอย่าไปลึกมากนะครับ อย่าไปลึกมากนะ <laughs> ยืนได้ไหม หาดทรายสวยมากนะครับ หาดทรายขาวสะอาดมาก น้องโป๊ปหัวเราะดีใจมากครับ นี่เป็นการเล่นน้ำทะเลครั้งที่สามของน้องโป๊ปนะครับหลังจากไปเที่ยว หาดเตยงามไปเที่ยวหาดบ้านอำเภอ ตอนนี้ก็มาเที่ยวหาดนางรำต่อนะครับ น้องโป๊ปชอบมากกับคุณแม่ น้องน้องโป๊ปสามารถลอยพยุงตัวได้แล้วนะครับ น้องโป๊ปเดินได้นะตรงนี้ไม่ลึกมาก บรรยากาศสวยมากนะครับวันนี้ อากาศดีไม่ร้อนเลยนะครับ แสงแดดก็อุ่นๆ น้องโป๊ปมีเรือมาสปีดโบ๊ทสปีดโบ๊ท
ไปเลยอุ้ยน้องป๊อปลอยน้ำอยู่ตอนนี้อุ้ยตีขาตีขา
วันนี้พาน้องโป๊ปลอยน้ำนะครับว่ายน้ำเก่งมากเลย กินน้ำเป็นหนึ่งอึกแล้วครับกินน้ำเป็นหนึ่งอึกแล้วไปกันลึกมากนะครับตอนนี้กับแม่